พลังยอดเยี่ยมมาก เช่นเดียวกันกับทีมต่อไปนะครับ ทีมต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าเขามีลางสังหรณ์เหมือนกันว่าจะต้องเข้ารอบแน่นอนนะครับ SIXTH SENSE บอกว่ามั่นใจเต็มเปี่ยมใช่ไหมครับ ใช่ เพราะฉะนั้นกองเชียร์ครับ ขอเสียงดังๆต้อนรับทีม SIXTH SENSE เย้
Six, five, six, seven, eight. Wake up, ฉันก็พอจะรู้จะไม่คุยกับ wake up แต่มันก็ฉันไม่ได้ and you got it faced up and I still look so pretty even if no makeup. Yeah ทำให้ฉันดูไม่ดีทั้งที่วันนี้ฉันก็ไม่ดีฉันก็ไม่ได้คิดจะมีแฟนใครทำให้คิดว่ารู้ความทำไมกูจะบอกได้มองที่ตาก็จะคิดมากมาย crazy ไม่ที่ถูกกันไร You wish me right and you my way to do it. สวย my lady wanna see me dirty. โอ้โหจะทำไม I be fine แม้จะเลยตักฉันมาแทนกูเคยไปยังเป็นอย่างนี้ กูคงสวย my lady wanna hit this booty. You want me to send you news? What the fuck boy, I don't fuck with you. Sorry, tell me, tell me แฟนใครแต่ไม่รู้สึกดีสักทีคนมันดูดีไม่ไปตั้งใจให้ baby ชีวิตว่าจะจะจะ Yeah, I said la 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 ดูแลส่ง la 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 I'm sorry to my fuck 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 yeah. Boys love girls who don't give a fuck.
Step
Boys love girls, boys love girls.
Step
Boys love girls who don't give a fuck. Boys love girls who don't give a fuck. Boys love girls Girls who don't give a fuck.
นี่คือ Sixth Sense ครับ ทีมที่ แปด แล้วนะครับ ในระดับมัธยมศึกษาอาชีวศึกษาหรือเทียบเท่านะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ผ่านไปแล้ว แปด ทีมความสามารถรอบด้านมากทีเดียวนะครับ